ถ้าเรามีเงินสัก200,000เพื่อซื้อกล้องเราจะซื้อมันไหม สวัสดีครับวันนี้พบกับคลิปมโนอีกหนึ่งคลิปนะ
<laughs>
อาจจะคราวแล้วเรามโนเรื่องอะไรไปนะ A7
A74 ที่ยังไม่ออก
A74 ซึ่งยังไม่ออกเอาอีกอื่นมาแทน
ใช่
เหมือนประมาณว่าออกคลิปมโนอีกอันนึงไปปุ๊บอีกอันหนึ่งออกแทน
เออ
ซึ่งกล้องที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือ Sony
A1
Alpha 1 A1 ก็ได้นะซึ่งถือว่าเป็นซีรีส์ใหม่เลยป่ะ
ใช่ อืม ใหม่ล่าสุดณตอนนี้ของ
ใช่ไหม
Sony ที่เปิดตัว
เพราะว่าก่อนหน้านี้คือไปทำแบบไอ้นะ A7 ใช่ป่ะ A7 ก็แตกออกเป็น A7
A7
A7 ธรรมดา A7R A7S
R เออ
A7C ด้วยซ้ำ
A9
A9 เป็นอีกซีรีส์หนึ่ง
เออใช่ speed
นี้อันใหม่ปั้ม A1
ปังตัวท็อป
เลขน้อยลงแต่ว่า
ท็อป
ซีรีส์สูงสุด
ใช่
ซึ่งเอาเข้าจริงอันนี้แบบพูดเล่นๆก่อนนะมันงงๆเนาะเพราะว่า
อืม
A9 เนี่ยสูงกว่า A7 แต่ A1 กับสูงที่สุดในทุกอย่าง
ใช่ คือ
มันเรียงเลขแปลกๆเนาะ
พี่ผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันออก เพราะว่ามันจะออกมาเป็นที่หนึ่งอ่ะ
เพื่อเป็นที่หนึ่งเลย
เพราะมันเอา A9 เข้ามาใส่ ความเร็วในการถ่ายภาพ
ความเร็วระดับ A9 จริงๆเร็วกว่า
ใช่
A9 ด้วยซ้ำ
30 เฟรม per sec เอา resolution ของ A7R4 มาใส่
ถ่ายรัว30 เฟรม per sec ไม่มี blackout
เอา R4 มาใส่ 50 ล้าน 50 ล้านพิกเซล
ความละเอียดระดับ
ใช่
ซีรีส์ R
เอา R มาใส่ เอาเนี่ยวิดีโอของ A7S
อันนี้ครั้งแรกเลยป่ะ 8K ได้เป็นครั้งแรกของ Sony ป่ะ
น่าจะครั้งแรกใช่ทำวิดีโอสุดๆ
ครั้งแรกของ Sony ก็ลงในกล้องตัวท็อปสุด
3 8K
ใน Sony แล้ว 8K 30p นะ
อืม ใช่
อ๋อโอเค
โอ้โห นี่ 4K 120 เฟรม per sec จะเอาไปไหน
ระบายความร้อนเนี่ยวะเนี่ย
<laughs>
ก็วันนี้เราจะมาเรียกว่ามโนกันแล้วกันว่าถ้าสมมติว่าเรามีแม่มันเปิดราคามา
อืม
6,500 ดอลลาร์ราคาเมืองนอก
ก็ตีไป 200,000แล้วกันนะ
ใช่
เกือบ200,000 นะ
200,000 ทอนมาไม่เกินหมื่นอะไรเงี้ย
อืม
เราก็เลยจะมามโนกันว่าถ้าเรามี
มี
เงินสัก 200,000 เพื่อซื้อกล้องเราจะซื้อมันไหม
อืม
โดยการไล่ๆดูฟีเจอร์ของมันทีละอันนะโอเคมาเราดูอันนี้กันเลย
อืม
โอเคเอาอันแรกก่อน
50 ล้าน เนี่ย จุดขายแล้วอะ
50 เมกะพิกเซลก็คือความแบบ50 เมกะพิกเซลนี่คือ
ความละเอียด
ระดับแบบ A7R เนี่ยนะ
ใช่
แต่ถ่ายได้เร็ว30 เฟรมต่อวินาที
10 เฟรม มันสุดยอดมากนะพี่
โอ้การ์ดนี่ราคาการ์ดก็น่าจะสุดยอดนะ
ใช่ แต่มีเงินเหลือขนาดนี้ก็
ก็ไม่น่าจะเป็นไร
ไม่ซีเรียสละเรื่องการ์ด
ไม่น่าจะเป็นไร
แต่มันโหดมากนะพี่
ถามเบนซ์หน่อย ฟีเจอร์นี้ถือว่าแบบว้าวไหม
โหดดีพี่ เราถ่ายวิวก็ได้ ถ่าย
โอ้ถ่ายคนนี่ไม่ต้องห่วงเลยปั๊บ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 เลย
สัตว์ ถ่ายอะไรคือถ่ายได้หมดอะพี่ ในโลกใบเนี้ย เราได้คุณภาพที่แบบ 50 ล้านพิกเซลอะพี่ ถ่ายกีฬาเนี่ย โอ้โห
ใช่
ซูมทีแบบ ไอ้พวกนี้มันต้อง crop ได้ไง
เรียกได้ว่าเหนื่อยเลือกรูปเลย ภาระอยู่ตรงนั้นแทน
โหดแท้โหดเกิน
ไป เหนื่อยเลือกรูป
โหดมากจริงๆอันเนี้ยสเปคแบบ
ถือว่าดีน่าประทับใจสเปคโหดสุดจริง
ใช่ พอ 50 ล้านพิกเซลก็เยอะแล้วอะแล้ว30
ๆซึ่งจริงรูปโปรโมทก็ดูชัดเจนนะว่ามันเอาไปใช้กับงานแบบนี้แหละก็คืองานกีฬา
ใช่พวกกีฬาเนี่ยครับกีฬาถ่ายสัตว์อะไรเงี้ยอืม
นะโอเค ใช่อ่ะดูฟีเจอร์ถัดมา อันนี้เราพูดไวๆหน่อยละกัน
อืม
อันเนี้ยขอพูดนี้ก่อนไอ้ AF เนี่ย Auto Focus ที่เหนือชั้นเนี่ย คือเรารู้อยู่แล้วว่า Auto Focus ของ Sony ในยุคหลังๆนี่คือโอ้โหโหดมาก
มันก็ดีอยู่แล้ว แต่อันนี้จิกแบบ
นี่คือ
เอา A9 มาใส่อะพี่
โหดกว่าเดิมอีกใช่ไหม
A9 โหดแล้วนะไอตัวนี้เอามาอือหือ
ใช่ใช่ อืม
มือไม่ต้องห่วงแล้วโฟกัสนี่เต็มจออ่ะ
อ่าใช่ใช่แต่พี่ตัวนั้นมา
นี่ก็แทบจะไม่หลุดเลยอ่ะ
อ่ะอันนี้ฟีเจอร์นี้พูดไปละ50เมกะพิกเซล 30 frame per sec อันนี้
อืม ใช่
อ๋ออันเมื่อกี้ยังเป็นการถ่ายอยู่
ใช่ อันนี้พวกไอ้ชัตเตอร์
ชัตเตอร์อันนี้ Silent Shutter ใช่ไหม
ใช่โหมดความเงียบก็เป็นปกติอยู่แล้วเนี่ยแล้วถ่ายไอ้ปกติอะไอ้ถ่ายอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์อะมันจะกระพริบใช่อันนี้ไม่กระพริบ
อ๋อ อืม อ๋อมันจะมีแบบนี้ เฮ้ยนี่ครั้งแรกนี่หว่าไอ้ชัตเตอร์อิเล็กทรอนิกส์แบบไม่กระพริบใช่ไหม
ใช่ ปกติเราใช้อะบางทีอยากเงียบๆอะเวลาถ่ายเจอหลอดไฟอะกระพริบหมดเลยมันจะเป็นเส้น
อืม ใช่เพราะโดยส่วนตัวเลยเอาจริงไม่ค่อยใช้ Silent Shutter เท่าไหร่เพราะว่าเวลามันมีแบบนี้มันเสียอารมณ์จริง
ๆอืม มันใช่
นะเออ
แล้วตรงนี้อีกไอที่ลงไม้กอล์ฟอะพี่ที่มันแบบ ถ่ายแล้วมันไม่งออะเรียกว่าไงวะพี่
อ๋อเอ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 อ อินเตอร์แลกจำไม่ได้แต่เวลาอืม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 
เออมันก็มี แต่ปกติกล้องทั่วไปก็จะเป็นอย่างไอ้เบอร์หนึ่งอะ
อืมอืมอืม
ที่แบบถ่ายแล้วแบบมันจะเป็น
คือเป็นการจัดส่งข้อมูลไม่ทันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ผมไม่รู้ไม่แน่ใจ
ซึ่งเนี่ยบอกว่าเนี่ย buffer ขนาดใหญ่ขึ้นให้มีความผิดเพี้ยนโอเค
น่าจะแบบเอา CPU มาดีขึ้นอะ
ใช่ใช่
คงมาแก้ตรงเนี้ยได้อะ
โอเค อันถัดมา
เซนเซอร์ใหม่อะ
อ๋อ CPU 2ตัวด้วย
โอ้โห โหดสัส โหดเกิน
นี่คือเบื้องหลังความเร็วนะ
ใช่ ขึ้นมา8 เท่าอะพี่
เออ อ๋อโอเค
โหด
มาดู มีอะไรอีก Sync Flash นี่ปกติอยู่แล้วว่าทำได้อยู่แล้วใช่ไหม
มันก็อาจจะ เพิ่มมานะเห็นคนเขาก็ว้าวกันนะไอ้ตรงเนี้ยแต่เราก็ไม่ได้เคยใช้แฟลชอะ
เราไม่ได้เน้นใช้แฟลชแล้วมันอันนี้เรา
เขาว้าวกันอยู่ เราไม่ค่อยรู้ใช่
ไม่ได้ ไม่เออไม่สนใจเราไม่สนใจ Pixel Shift
โอ้อันนี้ผมก็
ก็คือจากเดิม 50 ล้านใช่ไหม
จะเป็น ใช่แล้วมันเป็น200ล้าน
ก็จะต่อภาพได้ถึง 199 ล้านก็คือ200
เหมือนใช่เอาภาพมารวมกันอะ
ล้านพิกเซล
ใช่
เอาไปทำอะไรอะ
โหดเกินก็บางทีเนี่ยอันนี้ก็มี
แบบ คัตเอาท์ใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ใช่ทำพวกแต่ไอของมันต้องนิ่งนะพี่เวลาใช้ไอ้โหมดเนี้ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
โหดเกิน
ISO 100ถึง32,000
โอ้
แต่ก็ขยายได้ถึง
โหดมาก
50 ถึง
แสน
120,400 ก็ปกติเนาะมันปกติไม่มีอะไร
ใช่ ปกติ แต่มันน่าจะทำน้อยดีขึ้นอ่ะเพราะมันเป็นใช้
อืม
CPU ตัวใหม่
อันนี้เหมือนของใหม่ป่ะ
ชัวร์
Creative Look นี่น่าจะเป็นของใหม่
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
คือจริงมันมี Creative Look อยู่แล้ว แต่ว่านี่น่าจะเป็นแบบกับเหมือนแบบ
อืม
preset ตัวใหม่นะ แล้วก็ถัดมานี่
กันสั่นมันโอเคไหม
สั่นไหว 5แกนสั่นไหว5แกนนี่ก็มีมาตั้งนานแล้วล่ะ
อืม
แต่นี้อ่ะ
อาจจะไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่แต่มันมีตัวไอ้
น่าจะ น่า
gyro ป่ะที่ตัวไอ้โปรแกรมแบบช่วยเวลาเดินถือกล้องอ่ะมีอยู่แล้ว
แต่กันได้ stop มากขึ้น
ใช่มันใช้ซอฟต์แวร์แก้กันสั่น
ใช่ auto focus อันนี้เรา
โอ้มันสุดยอดอยู่แล้ว
ขึ้นชื่ออยู่แล้วขึ้นชื่อมานานแล้วนี่ไม่เป็นไรอันนี้โอเคดีอยู่แล้วดีอยู่แล้ว
ใช่ โหดเกิน
Eye focus ทั้งคนทั้งสัตว์
จิกตามตลอดเลยแล้วมี track ตาม
tracking อันนี้สิ AF tracking อันนี้สิ
โอ้โหดูทั้งเฟรมยังไงก็ไม่หลุด
จุดตรวจจับระยะห่าง 759 จุดครอบคลุม 92% ของภาพ
ใช่ยังไงก็
ไม่หลุด
ไม่หลุดชัวร์เดี๋ยวนี้กล้อง
ไม่หลุดแน่นอน นะ
ใช่
อันนี้ก็ยังเป็นเรื่องงานวิดีโอคือ
8K
8K 30 30 30p โอเค
สุดยอด
ครั้งแรกของ Sony
ใช่ 4K น่าจะสบายนะพี่
4K ก็จัดเต็มไป 120 เฟรม ก็คือถ่าย
มันก็น่าจะสบายมัน 8K ได้
slow ที่ 4K แล้วล่ะ
แล้วมันจะร้อนไหมมีข่าวอะร้อนป่ะกล้องร้อนเนาะแต่คงใครคงไม่ถ่าย 8K ประมาณครึ่งชั่วโมงนะพี่
เออไม่รู้ว่าร้อนหรือเปล่า Sony ต้องลองส่งมาให้ลองแล้วล่ะว่ามันจะร้อนหรือเปล่า แล้วก็ วิดีโอแบบ 10 บิต 4 ต่อ 2 ต่อ 2นี่ก็
อืมเออใช่
คน
ถ่ายกันอ้วกอะ
ใส่จัดเต็มแล้วงานวิดีโอนะ
ไป grading เกรดสีได้เหลือเฟือ
โอเค
ใช่
เราโฟกัสนี้รู้อยู่แล้ว S-Log สำหรับคนที่ชอบเกรดสี
อืม ใช่เหลือเฟือพี่เก็บไฟล์ในพวก Dynamic Range มันสบายอยู่แล้ว แล้วยิ่ง bitrate สูงขึ้นด้วยสบาย
นี่เริ่มเป็นพวกเอาพุตอันนี้ต้องซื้อเพิ่มแล้วCinetone
ใช่ อืม
ก็เป็นเรื่องสี
เรื่องสีของวิดีโอใช่ป่ะ
อันนี้โหมด Active นี่น่าใช้การ crop ด้วยมั้งไอ้โหมด Active การป้องกันภาพสั่นไหวอะไรเงี้ยน่าใช้การ crop
ใช่มัน crop เอามันเป็นไอใจเราอะเห็นมันมีโปรแกรมออกมา
ก็คือเหมือนกับใช้ทั้ง Stabilize แบบ
ด้วยในตัวกล้องด้วยแล้วก็ใช้โปรแกรมซอฟต์แวร์
ด้วยแล้วก็มีโปรแกรมด้วย มีทั้ง OIS และ
อืม
EIS เลย
นี่อันนี้ก็โหดมากพี่
ช่องมองภาพ
เท่าไหร่ ใช่ 9.44 คือแบบน่าจะแบบมันน่าจะส่องเข้าไปเคลียร์มากอะ
9.44 ล้านพิกเซล
นี่ไม่ใช่เราเป็น
เคลียร์มากๆแต่
OLED โอ้โหโหดมาก
สีมันตรงขึ้นไหม
น่าจะตรงขึ้นอยู่แล้วพี่
อ๋อเหรอ สีจะตรงขึ้นด้วยใช่ไหม ไม่เหมือนเมื่อก่อนใช่ไหม
ใช่ น่าจะตรงขึ้นอยู่แล้วแล้วมันอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่มีอะไรนะ
โอเค
lag อ่ะ ไม่เวลาถ่ายไม่มี blackout อ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ถ่ายเห็นถ่ายเห็นถ่ายเห็น
ใช่
โอเค
รู้ว่าไม่มี
ดี
เมนูใหม่
เมนูตัวใหม่
ใช่แต่ผมก็ไม่เคยใช้นะ
อ๋อ อ๋อ ตัวใหม่ที่มันลงครั้งแรกนี่ป่ะใน
ใช่ ใน
R4 ป่ะ
R ใช่
มี R4 กับ RC ได้ใช้ไปแล้วป่ะ RC ตัวนี้ป่ะ
น่าจะตัวนี้ครับน่าจะตัวใหม่
อ๋อ โอเค ก็ถือเป็นแบบ อะไรเมนูใหม่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ ทัชเมนูแต่ไม่รู้ว่าทัชเต็มระบบหรือเปล่านะ
อ๋อ Touch
ไม่รู้ว่าต้องกดเพิ่มหรือเปล่า
นะ อ๋อ โอเค ควบคุมเมนู Touch ก็คือน่าจะเป็น Touch แต่ไม่รู้ว่า
อืม
Touch Focus หรือเปล่า
ใช่
อันนี้ไม่รู้เขาไม่ได้บอก
แล้วอันนี้ CX Press Type A
Save Express Type A
โอ้โหมันใส่ได้สี่ตัวเหรอพี่โอ้โห
2 สล็อต แล้ว SD อีก2สล็อตใช่ป่ะ
ใช่มีกิฟต์ นี่มันตอบโจทย์โปรเลยนะเนี่ยพี่
ใช่ใช่ใช่
โปรอย่างเดียว
นี่ไงพูดพอดีเนี่ยงานแบบมืออาชีพนะ
แล้ว ไทซีถ่ายได้
เออ
ข้อมูลเอ้ยสายแลนเหรอพี่
ต่อสาย ใช่สายอินเทอร์เน็ต
ผมว่ากล้องอีกหน่อยอะ ที่เขาทำแบบ มีโทรศัพท์มาเหมือนเป็นมอนิเตอร์อะ
อืม
ผมว่าอีกหน่อยอะใช้กล้องปุ๊บต่อไทซีอ่ะเจอของข้อมูลเราอาจจะไลฟ์ในโทรศัพท์ได้เลยอะแล้วใช้กล้องเนี่ยสมมติเราไปเที่ยวที่เนี่ย
อืม เออจริงเออจริงจริงจริง
แต่สมมติเราใช้อะสมมติเราไป
เพราะว่า speed ของสายมันเร็วพอนะเพราะนี่คือ USB 3.2 Type C แล้วเพราะฉะนั้น
ใช่ อนาคตอะ ชัวร์
มันเป็นไปได้อย่างที่เบนบอกในอนาคตเหมือนกันก็คือ
ใส่โทรศัพท์ปุ๊บชาร์จ
ใช้โทรศัพท์แล้วก็
ไลฟ์สดได้เลย
ใช้กล้องไลฟ์แต่ว่าใช้ภาพจาก
ใช่ ใช่ใช่แบบใช้กล้องอินเดียเนาะ
กล้อง ใช้มือถือไลฟ์
เราไปเที่ยวใช้5G อ่ะพี่โอ้โหโหด
โอ้โห
โหดเกิน
เออโหจริง
ใช่ปะน่าจะเพราะ Android มันไลฟ์ได้อ่ะมันโปรแกรม
รู้สึกว่าเนี่ยอันเนี้ย ใช่อันเนี้ยจัดมาเต็มจริงๆสำหรับเรื่องการ
ใช่ การถ่ายข้อมูลแบบ
ถ่ายข้อมูล ครบอะ Wi-Fi ก็แรงสุด
ครบ สองเกิดมาเพื่อโปรใช่
USB ก็แรงสุด LAN ก็แรงสุด
Wi-Fi 6ป่ะ ตัวใหม่อ่ะ
Wi-Fi 5 กิก
มันก็แรงสุดแล้วแหละ
AC Wi-Fi 5
ห้าอ๋อ
แต่ MIMO แต่เป็น Wi-Fi 5 เพราะเป็นตัว AC อยู่นะ
โหดเกิน แล้วรอก็มีหลายประเภทป่ะจะเลือกเก็บตัวไหน
อ๋อ นี่เมื่อก่อนมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
<laughs> มันมีอยู่สองอันมั้ง
อ๋อเมื่อก่อนมีแค่สองอันมี uncompress กับ compress ใช่ป่ะมี
เออเห็นเพิ่มมา ใช่
lossless compress
เออ
อ๋อเป็นแบบ compress แบบ lossless เหรอ
ใช่เพราะไฟล์มันใหญ่ไงมันก็อาจจะแบบ
เฮ้ยเท่ว่ะก็คือการบีบอัดแบบ
ไอ้นี้มากขึ้น
lossless เหรอ
เอออะไรอะไรประมาณนั้นอ่ะ
น่าสนใจอ่าฮะ
ใช่โหดมาก
นี่คือ
พวก งานในสตูดิโออะไรเงี้ยมันก็ตอบโจทย์หมดอ่ะใช่พวก catering
Edge Remote โอเค อันนี้ทำได้อยู่แล้วนี่ทำได้อยู่แล้ว ภาพรวมประมาณนี้ คิดว่าซื้อไหม200,000
200,000เหรอ
อืม
ถ้าเกิดเงินเหลือเหลือกันนะ
อืม
ต้องเอาไปเอาเงินไปทำอย่างอื่นป่ะพี่
เดี๋ยวเราต้องใส่ condition ก่อนว่าเรามีเลนส์ก่อนไหมสมมติเรามีเลนส์แล้ว
เออ
มีงบสุดเลยสุดๆเลย200,000กับ
แล้วเงินเหลือ
body หนึ่งตัวไม่นับเลนส์ เอาป่ะ
ไม่นับเลยไม่เอา
เออว่ะเหมือนกันมันจะไม่ใช่เพื่อเราอะเนาะ
อืม
เออมันจะไม่ใช่เพื่อเรา
เราไม่ได้โปรขนาดนั้นอะเราไม่ได้ถ่ายแบบ
ใช่ใช่ โดยส่วนตัวตอนนี้ดูสนใจ A7C ที่สุด
พี่ใช่ป่ะ
คิดว่าต่อให้มี200,000จะซื้อ A7C สองตัวแทน
อ๋อ เออมันต้องใช้บางทีผมใช้กล้องสองตัวนะ
พกง่ายเนาะ ใช่ก็ตัวละเลนไปเลยเออ
แล้วแบบตัวหนึ่ง 200,000 แต่ผมว่า sony มันออกมาปุ๊บ อย่างว่าเป็นเจ้าตลาดอ่ะกูเป็นที่หนึ่งนะกูเบอร์หนึ่งในด้านกล้องนี้นะอืม
เออ ใช่ใช่มาโชว์ของ เอาเข้าจริงเหมือนกล้อง
แล้วก็
กล้องนี้เหมือนเป็นอะไรอะ showcase อะแบบประมาณว่าโชว์ของว่ากูทำอะไรได้บ้างนะตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม เหนือสุดอ่ะ ใช่โจ เรื่องของการตลาดแล้วอีกแต่ผมว่ามันก็มีกลุ่มที่ต้องใช้นะพวกโปรจริงๆอะเขาจะใช้จริงๆแล้วพวกเงินเหลือจริงๆเขาก็น่าจะซื้ออยู่แล้ว
อืม อืม โอ้จริงๆใช่ ต้องชอบจริง
อยากเป็นที่หนึ่งเป็นพี่ก็ต้องสุดไง
ๆอ่าใช่
ใช่ปะสุดจริงทุกด้านวิดีโอ
ซึ่งต้องยอมรับนี่คือณตอนนี้คือสุดแล้วในทุกอันป่ะ
วิใช่ วิดีโออ่ะภาพนิ่ง
อืมอืมอืม
ทุกอย่างสุด
เรียกได้ว่าออกมาแก้เกม Canon กันเลยทีเดียว
ใช่
หลังจากที่ก่อนหน้านี้อะไรนะที่ถ่าย 8K ได้ R5 ป่ะ R5 ถ่าย 8K ได้
อืม ใช่
ไม่นาน A1 ก็มาทันที
เดี๋ยวนี้กล้องไหนนี้สมัยนี้แบบโหมันเกินที่เราต้องการใช้
ใช่ อืมอืมอืมแล้ว
ไปเยอะเลยอ่ะ
ก็มีข่าวมาเหมือนกันว่านิคอนก็กำลังจะออกมาด้วยเหมือนกันนั้น
ใช่ แคนนอนอีกมั้งตัวท็อป
ปีนี้ใช่นั้นปีนี้การแข่งขันของกล้องตัวท็อปๆเนี้ย น่าสนใจ
แต่มันก็เป็นผมมองเป็นโอกาสแล้วนะได้ใช้ของดีๆขึ้นอ่ะเพราะเดี๋ยวมันก็เอาตัว
ใช่ ใช่เป็นประโยชน์กับ
ไอตัวด้อยๆมาใส่ตัว
ผู้ใช้อย่างพวกเราเนี่ยแหละใช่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 ถูกต้อง
ล่างลงอ่ะพวก ตัวท็อปๆอ่ะ
ซึ่งแบบนี้น่าสนใจเลยว่ายิ่งน่าสนใจยิ่งน่ามโนไปว่า
อืม
A74 อ่ะ
เออมันจะเอาอะไรมาใส่บ้าง
จะได้อะไรจากนี้มาใส่หรือเปล่า
มันจะเอาตรงไหนมาใส่จะลดตรงไหนจะอะไรตรงไหน
เออ เพราะจำได้มียุคหนึ่งจำได้เลยตอนที่ A9 ออกใหม่ๆอ่ะตอน A9 ออกมั้ง
เออ
แล้วจาก A9 ออกรู้สึกจะเป็น A73 ออก
A73 เอามาใส่
แล้วมาใส่ A73 ในราคาที่ถูกกันแบบ
ใช่ เออ
หลายหมื่นมากโหตอนนั้นนี่คือแบบแอบสงสารคนซื้อ
ว้าวอ่ะ
A9 เหมือนกันเนาะอะไรเงี้ย A7 ตอนนั้น
A73 ว้าวเลย
A73 ได้คุ้มมาก
อืม
และตอนเนี้ย มีเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดเหตุการณ์เดียวกันกับ A74
น่าจะมีโอกาส
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
อืม
นะโอเคปีนี้คิดว่าน่าจะ
ก็ดี
อาจจะมีคนแถวนี้เสียเงินกันเป็นก้อนก็ได้รอดูแล้วกัน ครับโอเคนะก็ประมาณนี้สำหรับคลิปมโนกันในวันนี้นะครับถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์หรือว่าเห็นด้วยหรือเห็นต่างอะไรกันยังไงก็พิมพ์เอาไว้ข้างล่างเฮ้ยเราลืมพูดเรื่องนี้ว่ะเขาอุตส่าห์แซวกันตั้งเยอะเรื่อง
เรื่องอะไรพี่
ไอ้นี่ไงไอ้จอ flip ไง
เออว่ะ
ถามเบนซ์มัน
ที่เป็น
matter ไหมมันแบบมันเป็นประเด็นไหมในการซื้อกล้องไม่ซื้อกล้องในอะไรแบ
ถ้าเกิดสำหรับผมมันก็ประเด็นนะแต่สำหรับคนที่จะซื้อกล้องเนี้ยก็คงจะต้องมีคนถ่ายให้แล้วมั้ง
บ
<laughs> แต่ผมมองว่าไอ้ประเด็นเนี้ยคือกล้องมันออกมาทำให้โปรพี่โปรมันคงไม่มีเวลานั่งเซลฟี่มั้งพี่
อืมอืมอืม อืม อ๋อเออเออเออเนี่ยคิดคล้ายๆเออเออใช่ใช่ใช่
เขาก็แบบ ผมคิดว่านะ โปรแบบแล้วอีกอย่างอ่ะไอ้ตัวเนี้ยที่ผมไปลอง A74 อ่ะมันต้องพับต้องหมุนออกมากว่าจะถ่ายโปรมันอันเนี้ยจออย่างเงี้ยมันปุ๊บมันก็ถ่ายได้แล้วอ่ะ
อืมอืมอืม และอย่างอันนี้คิดโดยส่วนตัวว่า กล้องระดับเนี้ยมันน่าจะต้องสมบุกสมบันหน่อย
ใช่ อืมแล้วถ่ายวิดี
ทีนี้ถ้าเกิดมันเป็นแบบ flip อ่ะมันเพิ่มโอกาสที่มันจะเสียตรงนั้นได้ด้วย
ใช่ แล้ว 8K 4K คงไม่มีใครไปเดินบล็อกแล้วก็
อย่างนี้ใช่ไหม
เขาอาจจะเป็นถ่ายแบบวิวอลังการ
ซึ่งนั้นเขาก็วาง position ไปแล้วว่าเป็นของ A74 และ A74 ก็ flip ได้
อืม
เพราะฉะนั้นก็
มันอาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายนะผมคิดว่า
โดยส่วนตัวก็ไม่ได้
Sony ออกมา
มีปัญหาอะไรกับจอ flip จอไม่ flip
แต่ถ้าเกิด A74 ออกมาไม่ฟิปไม่ได้ผมก็น่าจะมี
<laughs> โอเค
ก็น่าจะอืม
งั้นเดี๋ยวถ้า A74 ออกมาเดี๋ยวเรามาโมสเปคกันอีกทีหนึ่งนะซึ่งก็คิดว่าน่าจะใกล้ละ
อืม
นะครับโอเคก็อย่ากลับไปปิดคลิปอีกรอบหนึ่งก็คือใครเห็นด้วยเห็นต่างก็พิมพ์กันไว้ข้างล่างนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า